เออสาธุสาธุ
พาพี่พาน้องเพิ่นมาคุยน้ำอาจารย์ตัวเป็นยังไงหมู่บ้านนี่ครับ
แตก
แตก
แตกเรียกไง
แตกไม่มีที่เย็บ
เออเรียกไงโอ้เขา
เขาคักเขาแน่นบ่
โอ้เขาเรียกบน
เล่มใดมา
อืมบอกเพิ่นฟังน้ำเด้ออาจารย์เป็นจังไดจังแตก
เอาเล่มปิดเล่มมาได้บัด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
คักเป็น ครับได้มาจังไดสันนี่บอกเพิ่นฟังก่อน
เออได้มาจังไดเด้ คือได้บอกเงาคือใส่บอกเงาเถอะเนาะบาด
เออนั่นเราว่าไปบัดนี้เขาจังมาเขาห้าน้อยหั่นตัวบัด
ตอนนั้นที่แตกก็ฝันว่า มีผู้ชายหาคนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาแตะต้นไม้เพิ่นเอามนต์ไปว่าญาเดือดร้อนแห้ง ไปซอยญาแหน่เอาซอยแบบไหนว่าท่านอาจารย์ลงไปเบื้องโน้นอาจารย์นี่เห็นดอกว่าท่าน อาจารย์นี่เห็นดอกว่าไปโอ้ยไปจังไหนเนาะมันคือเดือดเดือดเดือนเดือนแถวผมว่า ไปไปก็บ่อยากไปแล้วไปแน่ไปซอยญาแหน่ญาเดือดร้อนหลายญาทรมานหลายก็ปูว่าท่านบาดเออเออไปไปกันนั่นนั่นข่อยจะลงไปดอกข่อยคุ้มผาก็นั่นพวกเจ้าถาข่อยอยู่นี่ละว่าท่านน่ะบาดนี้ก็เลยลงไป
ครับ
ไปเห็นอันนั้นมันมีขาขึ้นไว้บักพร้าวมันมีขา มีหัวมีมือมัน
เออเนาะที่ปูว่า
มันวนอ้อมหญ้าอยู่นั่นแหม
แล่นลงคลองลงคลองนี่มาอาจารย์
เออร้อยเป็นร้อยตัวพุ่นน่ะ ผู้หนึ่งเรียกว่ามนต์ดำผมมาใช้อันอันมีมีผู้มาใช้มนต์ดำมาตัวซอยงาซอยปูเด้อว่าท่านโอ้ออกเขาเจ้าก็บอกออกรถพวกเจ้าวิธีผู้ยังไงจับดึกออกดึกออก มันจับบ่ได้เพิ่นว่าอย่างนี้จับบ่ได้ก็คือว่าเพราะว่าจับบ่ได้ก็คือว่าเขาเจ้า อันก็หมายความว่าก็สิอีหยังอีหยังบ่พอน่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าผมก็เลยไปจับโยนออกโยนออกมันก็บ่หนีเที่ยหั่นนี่ว่าเขาเลยมาคือว่ามันมีเมียคาถาเมตตาผีอยู่เข้าอันบทหนึ่งอยู่ ว่าก็ได้สวดมันนั่นว่าโอ้ยไปไปไปสู่บ่ได้ดอกว่าท่านไปไปไปออกฮ้อนออกฮ้อนแห้งพาก็ลงให้หลวงหุ่นเฮาไปอาบน้ำลงให้หลวงแล้วลงแม่น้ำโขงไปเลยบ่เข้าบ่ต้องกลับมาอีกว่าท่าน
อืม
เออมานี่แล้วแล้วญาเพิ่นก็เยี่ยมสำบายแล้วผู้เฒ่าสำบายแล้วบ่เก็บบ่ปวดที่เก่าบ่ทรมานที่เก่าเพิ่นขอบุญขอบคุณแต่ว่าเลขตัวเพิ่นเบิ่งนั่นบอกเบิ่งนั่นมันก็มีเก่าอยู่เนาะ
ครับ
อืมเพิ่นตัวเพิ่นบอกเบิ่งนั่นแต่ว่าตัวที่ขึ้นมาพี่เขาเจ้าว่า อันให้เขาเจ้ากราบตีนนี่เจ้าก็เลยบอก ว่าเลขอันอย่าลืมเด้อเจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ด
ครับเจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดเลขเจ็ด
เออบอกข้างเนาะเขาเจ้ากราบตีนนี่
คักอีหลีดิ
เขาเจ้าเขาเจ้ากราบตีนนี่เขาเจ้าจังบอก
ที่มันออกคักออกแน่แตกคักแตกแน่จนว่ามีหมองเย็บเนาะอาจารย์เนาะคักคักแน่เนาะ
เออ เขาเจ้ากราบน่ะอยู่ต้นไม้ล่ะที่เขาย่างขึ้นมาแต่ว่าตัวตัวย่าบอกตัวปูก็ย่าบอกเบื้องนั่นคือมันสิใส่กลไว้เขาก็บ่ฮู้
มันเห็นว่าถือตัวนั้นติ
เออ แต่ว่าบ่มันมัน นั่นอยู่แต่มันมันมาออก มันโตที่ขึ้นมาพี่เขาเจ้ากราบตีนพี่เขาเจ้าก็เลยเขาเจ้ากราบเท้าพี่เขาเจ้าก็เลยว่า
ครับเพิ่นมากราบอาจารย์พี่
เออตอนที่ขึ้นมาเพิ่นเลยว่าอย่าลืมเด้อเกตศูนย์กับหาเกตเกตศูนย์กับหาเกตเพิ่นบอก
ครับก็คักปานนั่นล่ะอาจารย์เนาะ
โอ้ย เอาคักปานใดเนาะ
คนอันอันนี้บ่เห็นอยู่ต้นไม้อันนี้ผู้ผู้ก้มลงกราบบอกเพิ่นเงยหน้าขึ้นมาบอกได้ยินกับหูเลย
ครับ ได้
เออ
ได้คักได้แน่ปานนี้ล่ะเนาะ
เออ
จักสิว่าจังไดล่ะ
ต่อจากนั้นก็ฝันดีมาตลอดเด้
นั่นแหละ
ครับ
ฝันว่าโบสถ์ฮู้บุ้ยเทวดาลงมาสวดมนต์ทำวัด
ก็เว้ากันอยู่ตลอดเนาะอาจารย์เนาะมาเมื่อใดก็เว้าครับ
แม่นผมก็เอากันอยู่ตลอดเด้ บานหาน้อยผมก็เขาอยู่บ่เศร้าบานนี่
ห้าน้อยนี่ก็แตกบ่มีหม่องเย็บเลยแต่ละมือมื้อนี้คือกันมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเตรียมสมุดปากกามานำเด้อครับ
อืม อืม เออ
เลขทูปตัวใดก่อนอาจารย์ครับผม
การ บานนี้ก่อนมือเรียกสิว่ากัน
ครับ
ฝันว่ามีมีคนมากลุ่มหนึ่งเขาเจ้ามาถือห่อผ้าขาวๆว่าทำนี่บานก็เลยเขาเจ้าเลยถวายก็เลยรับเอา รับเอาบาดห่อทองเลยรับเอาเลยเปิดเบิ่งบ่แม่นบ่จักว่าห่อทองเลยเปิดเบิ่งเหรียญมันเลยหยุมหุ่นเอาเบิ่งนี่ตะทองสินี่
ครับ
โอ
ไง้
ยก็ย้อนอาจารย์
อืม
เลขมันเข้าอยู่แล้วเนาะ
เขาโพดเขาแน่เนาะ
นี่มันเข้าอยู่แล้วป๊าดฟันบ่ได้คักได้แน่ดิเสียงไว้ตื่นขึ้นมาบ่เห็นฮ้อนก็ฮ้อนได้อาบน้ำอีก
ครับ
อืม
หาบ่เห็น ตื่นขึ้นมาหาบ่เห็นนะเออ
โอ้ครับครับ
คันอาจารย์ฟันแบบได้ห่อทองยามมายามนั่นเด้
แม่นออกตลอดเลย
ออกตลอด
แม่น
คันเราฝันจังซี่นี่แม่นโลด
พ่อใหญ่ไก่แบกท้องมาเทให้ยังออก
แม่น ก็ออกงวดนั้นก็ได้
พ่อใหญ่ไก่เทท้องถิ่มเบิดแล้วเบิดดวงแล้ว เทท้องถิ่มแล้วไปเอาเกะ
เออแสดงว่าผู้นั้นหมดแล้ว
เบิดแล้วแล้วไปเอาแกบ <laughs> เชี่ยวเก่าเอาเทท้องถิ่มไปผมนี่ก็หมักหลายที่ไปเอาแกบน้ำยาไปเผาทานมันนะ
อาจารย์เลขทูปขออนุญาตครับเมื่อนี้เข้าเรื่องเลยครับทูบห้องตัวนี้ตัวใดครับอาจารย์ครับ
บ้าสิว่า ฮะ ได้ เนี่ยทุกมื้อได้เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
แมน
เขียนตามเลยเด้อครับ พี่น้องเมื่อนี้มาแต่เช้าอยู่
อืม
พี่น้องบ่ได้เฝ้ากันได้ดอกบัน
อืม
<laughs> ถ้าแล้วสู้มือสิมาบ่ายสามโมงกว่ากับสี่โมง
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองครับ
อืมหันเขามาแยกออกหันเขามาแยกออกกันหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งเก้าเป็นกันเนาะ
ครับ
วินอันนี้
สองเก้าหันเขาจะกลับหัวกะหันเขาจะกลับกับหกสองกะหนึ่งหกหกเก้าเท่านั้นแหละหันเขาจะกลับหัวแม่นเนาะว่า
ครับ
หันเขาจะกลับหัวแต่ว่าก็กลับไว้ละดี
เก้าหนึ่งสองเนาะอาจารย์เนาะ
อืม แม่น
แต่เราตัดออกมาสิมี
เออ คันเขาถึงมันก็ได้หลายก็เลขเลขใหญ่อยู่แล้วฮะน้อยนี่เนาะ
เก้าหนึ่งเก้าสองหนึ่งสอง
แม่น
เออ
หมุนอีกก็คือหนึ่งหกสองหก
แม่น
แต่ว่าพี่น้องกลับกลับเอาเองได้อครับกลับเอาเอง
อืม เออ
นะ
แม่นเอ้าพ่อเขียนเบอร์โทรเบอร์ใดเบอร์เบอร์ไม่ใช่บ่
ครับเบอร์นี่แหละอ่าเบอร์ไม่เบอร์เก่าบ่ฮู้แล้วเห็นมันอยู่ในอันนั้นอาจารย์เขียนล้งเลย
โอ เบอร์ไม่อันอันนี้เบอร์ไม่เออนี่เบอร์ไม่
เออเพิ่นก็ติดทั่วได้คือเก่าตัวอาจารย์
ตัวใดคือเก่า
เย่เอาพี่น้องเอา
อืม
เบิ้งเบิ้งแล้วแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
อืม
ตามนี่ละมื้อนี้
ไม่วิทย์เอาในสามตัวนี้แหละเนาะ
ดูแล้ว
อันนี้เพิ่นบ่ได้เน้นน้อยไหนไหนบอกค่ะ
ครับ รวมครับ
เออ
รวมเลย
น้อยมัดบ่มัดรวม
น้อยร่วมเว้ย
น้อยมัดรวมเอาจากมาแต่พุ่นเด้อตั้งแต่เอ่อเฉพาะกิจกาชาติที่ยังเข้าดีเถอะเด้อพี่น้อง
อืม อืมแม่นอืม
เอามาตั้งเริ่มแต่เฉพาะกิจเลย
ครับเริ่มแต่เฉพาะกิจเลย
อืม มื้อมื้อมื้อคืนนี่มันเข้าปกติ แต่ว่ามันเป็นเลขซื้อเลขรถเพราะว่าได้ฝันว่าได้อุ้มผู้เฒ่า
ครับนะ
รถส้นไม่ไงเฒ่าได้อุ้มเล่าขึ้นรถไปหาหมอ
เบอร์โทรก็อยู่นี่แหละครับเบอร์โทร
มื้อคืนนี่บ่ค่ะ
มื้อคืน
เอาฝันว่ารถชนแม่ยายเฒ่า
มันขึ้นว่านมันขึ้นว่านเนี่ยแต่ว่ามันเขามันขึ้นมันขึ้นก่อนมันขึ้นก่อนเนี่ยมันเขาสามน้อยนี่อยู่รถเนี่ย
ขึ้นว่าน แล้วเมื่อคืนตองวันนี่ฝันมาบ่เนี่ยอาจารย์ยังมาฝันได้บ่
ตัวงวดจังคนเนี่ยฝันฝันยากอยู่กันฝันเราเป็นตนเป็นตัวรถ
แม่นเป็นโลด
เออแม่นแม่น
มันต้องรอซะก่อน
รอเบิ่งอีกจักมื้อสอง
รอสักครู่แมัน
อืม
มื้อเนาะ
ว่าอาจารย์
แม่นรอสักครู่กันอันยามไหนคือกันล่ะฝันยากกันฝันเราได้เป็นตนเป็นตัวรถได้รถ
ถูกโลดบาดนี้กันได้
แม่น
เออ
ฝันเนาะ
โลด
แม่น
แม่น
โอ้ฝันคักเด้อาจารย์เนาะ
ฝันคักว่า ฝันว่าเทวดามาอ้อมโบสถ์นี่แล้วไฟโบสถ์ฮูขึ้นไปเป็นเหลี่ยมขึ้นทั้งฟ้าเหลียวสูงเต็มเดินโบสถ์เลยแหมเทวดาเขาจะมาทำวัดสวดมนต์ปู่กับยาเขาจะมาสวดมนต์ให้ปู่กับยาว่าปู่กับยาสึกเศร้าถึงทรมาน
อืมเศร้าเก็บเศร้า
อืม
เขาจะว่า
ปวดแล้ว
แม่เราเจ็บ
เขาจะว่าได้มากราบผมดิเขาจะมาหาปู่กับยาผมแต่ว่าเอาเอาผมไปเป็นประธานนี่ซื่อ
อ๋อ
เขาจะว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
ว่าว่าปู่กับยาเศร้าเก็บเศร้าปวดแต่ปู่กับยานั่งอยู่ฟังพุ่นเทวดานั่งอยู่ฟังพี่
ฟังมันถูกมัดถึงหยังไว้เนาะเจ็บปวด
เออ
คือคักคือแน่ว่ะ
แต่ว่ามันเข้าก็แต่ว่าแนวทางมันเข้ากันน่ะ
เนาะ
เออแนวทางมันเข้ากันน่ะ
เด็กสี่หางแตกซ้ำเนาะ
เออ แม่น
แตกจนบ่มีหมองเย็บ
สองหนึ่ง
เลขหางเลขกัน
สองหาง
สาม สามสามตัวสองหางแล้วก็สองตัวสองหางเนาะปูเนาะ
แม่น
ศูนย์เจ็ด
สามตัวมันก็เป็นสามเก้าสี่
แตกคักแตกแน่แตกบ่มีหมองเย็บเลย นี่ไหม
แปดเก้าสี่
ค่ะ
นั่นแหละ
ที่ก็เขียนไว้อยู่แต่ว่าลืมเอาสมุดเล่มนั้นมา
อืม
เออ นี่แหละนี่เนาะวงกลมให้พร้อม
อืม
นี่
นั่นแหละ
มาตามให้ได้ป่ะนะ
ครับแตกคักแตกแน่พี่น้อง
นี่ครึ่งวันเมื่อกี้นี่เนาะ
อืม แม่น
เดี๋ยวพี่น้องพันนี้ว่ามันเขาอีหลีบ่พันนี้ว่าเนาะ
ค่ะ
อืม
คัน
เขาคักอีหลี
คันอาคัน FC ติดตามเฮาอีหลีได้เบิ่งคลิปอาจารย์ก็
แม่น
อืม
นั่น
รัฐบาลไทย
ค่ะ
เว้าเกือบซุมื้อที่มาไทยห้าน้อย
ค่ะเนาะ
ว่าเก็บคู่มือเลขเลขอัน
บอกเพิ่น ครับ
นี่ อันนี้ครึ่งวันเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ
เลขเลขใหญ่ก็ยังคือเก่า
ปุ่น
เลขใหญ่ก็ยังคือเก่ากันว่าคัน
ค่ะ
เลขสองหางหนึ่ง
คันมันได้แล้วแล้วผมก็บ่ค่อยเปลี่ยนดอกนี่จังว่าเลขออกแล้วจังมายกให้เบิ่งมันก็เขาบ่เสียกันปานใดเด้
ค่ะ
ครับ เอาเมื่อเมื่อวันที่สามสิบผมมาไทยนี่ผมก็ยกให้เบิ่งอยู่รัฐบาลไทย
แม่นอยู่ เที่ยลังเที่ยลังสุดว่าเลขออกแล้วก็จังยกให้เบิ่งว่าออกถือเลขของเจ้าของมันก็บ่เสียปานใดเนาะ
อันนี้ไม่มีไม่มีดราม่า
มัน บ่ต้องมีหลักฐานย้อนหลังไปพุ่น
ครับ
พอมือฝันมือที่แรกเลย
ค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ไปกอคลิปดูเลย
นิสัย นิสัยผมเป็นจังซั่นตัว
ไปย้อนหลังคลิปเบิ่งเนาะ
ครับ
คันที่เดินหน้าก็มีแต่เดินตัวใหม่
ครับแมน
ครับ เดินหน้าไม่ได้เดินตัวใหม่ไปเลย
คือจังห้าน้อยล่ะล่ะเดินไปเรื่อย ก็เดินไปเรื่อยก็เข้าไปเรื่อย
เดิน
แต่ว่าเมื่อนี้เลขงามเด้อเมื่อนี้
โอ้
เก้าหนึ่งสองนี่เนาะ
ครับ
วันอาทิตย์
เลขงามเมื่อนี้
เก้าหนึ่งสองหกสองเก้าสอง
ตัวอย่างรัฐบาลไทยที่ผ่านมาเด้อ
เมื่อวานก็เข้าสามเจ็ดนี่นะปูเนาะเห็นบ่
ว่านเมื่อก่อนนี่เขา18อยู่แต่ว่าผมว่าผมมาเล่นตัวนี้ ผมมาเล่นแต่เลขรถผมว่าผมว่าฝันว่าได้
โอ้ฝันยายเฒ่าเนาะ
ได้อุ้มผู้เฒ่าขึ้นรถไม่ใช่เฒ่านี้อันหัวงอกไปดิ
ครับอันนี้คือตัวอย่างมือว่า มือว่านนี่ครับ
โอ้ไม่ใช่เฒ่าเนี่ยยายเฒ่าฝันแม่นเนี่ย
เออ มันเออมันแม่ดิ
วันออกหยังแหน่
ว่ามันออกน้อยน้อยแรกเนี่ยมันออกสี่ห้า
อืม
สี่สี่ห้าแล้วก็สามเจ็ดน้อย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 พิเศษ
เออ สี่สี่ห้านะมันออกตรงๆนะ
จ้ะสี่สี่ห้า
เออว่านี่
เอาพี่น้อง
อันนี้ออกตรงๆ
FC อย่าลืมเด้อครับ
ว่านี่เล่า
แคปหน้าจอเลยครับ
ข้าวมืออื่นบ่
บ่บ่มันเล่าหยังก็เล่าสามัคคีออกหกสี่
อืมโอลาสามัคคีเนี่ยออกทุกมือบ่ปัว
เออลูดไปเรื่อยๆนะ
โอ้ยังบ่รู้อยู่ว่าหนูจักแต่ลาวพัฒนาหนูน่ะ
บ่ มันมีเหล้ามันมีมีเหล้าตัวหนึ่งครูเหล้าสามัคคีอยู่เหล้าเหล้าพี่ไอพี่นี่แหละ
อืม
กำลังศึกษาอยู่เขาต้องศึกษาไปเรื่อยๆ
ค่ะเอาก็รอชมมันนี้เนาะงวดสิมาเนาะ
รับซุมือรับซุมืออาจารย์เนาะ
เออ
ว่าปู่สิฝันไป
จักมือแล้วอาจารย์ครับที่
โอ้โหแปลมัน
รับทรัพย์มานี่
มันแปลร้อยแล้วบ่ที่ตามไปเที่ยวไปอุบันแดงเงินนี่รถจนยางระเบิด
โอ้ เที่ยวไปเอาเงินจนรถยางระเบิดพี่น้อง
แต่ว่าก็ มีพอได้ซื้อมา
จนจำเสียงรถได้หนูบุญบุญมาแล้วเมื่อเช้า
ว่า อันบัดนี้ก็พอได้ซื้อใส่วัดใส่ว่าเฮานี่ล่ะแนวกินเพศแนวกินนั่นก็ไม่ออกมาเข้าไปตลาดแล้วก็ซื้อมานำไม่ออกตลาดก็จวนว่างพระบ้านไหนเพิ่นมาจ่ายตลาดตรงนี้ตรงนี้
ครับ ว่าใจจั่งไดวัดอยู่วัดป่าเนาะอาจารย์เนาะ
วัดป่าจัง
ถามอยู่ว่าอาจารย์นี่เราอยู่วัดใดว่าซั่น
เขาเจ้าเราคือเก่งแท้พระว่ากล้าจ่ายตลาดทุกมื้อมาซื้อในมาซื้อกับข้าวกับน้ำ
คือว่าอยู่บ้านทอนเนาะอยู่วัดใดว่าซั่นเนาะ
เขาเจ้าบ่ฮู้จักเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ฮู้จักผม
เอาเอาหมายเลขโทรไปเลยเด้อครับ พี่น้องครับเอาหมายเลขโทรอาจารย์ไปเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
บาทไทยก็แล้วกันเนาะ
เอาธูปไปก่อนบ่
ค่ะ เลขถูกเก้าหนึ่งสองนี่เนาะ
เอาเลขธูป บ่เลขธูปอันนี้มันเป็นของฮานอยดินี่
เอาค่ะ
เลขธูปสุดใหม่นี่
เอาพี่น้องตามนี้เลยเด้อครับ
ขอน้ำปูนมีนี่นะ
โอ้เอาตัวปูได้ตัวใด
บ่ได้ขอแล้ว
โอ้เดี๋ยวเอาเอานี่ก้อนก็ได้นี่หนูเขียนแล้วนี่เนาะ
อ่าเอาไปเรื่อยไงสมบ่
ได้ ได้คือกัน
เมียนงามเลยเด้อ
แล้วแต่แล้วแต่เฮาสิมากครับ
โอ้แล้วแต่
ค่ะ
แต่เพิ่นสิจัดดอก
อืม
เนาะ
อืม
แล้วก็รอมารอความฝันอาจารย์
อืม
ประกอบใส่กันเนาะ
หมายเลขบัญชีให้โทรหาโทรหาพระอาจารย์เด้อครับ
เอาเลขธูปสองตัวก็ได้
ทางช่องบอ.